คำอธิษฐานธรรมของคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม คำอธิษฐานธรรมนั้นก็คือ คำพรคำสอนของคุณแม่ ที่ท่านได้อธิษฐาน และบอกให้ลูกๆจดไว้เป็นคราวๆไป ในคำอธิษฐานนั้นก็จะมีทั้งคำอวยพรและคำสอนในเรื่องธรรมะอยู่ในนั้นด้วย การได้ฟังคำเหล่านี้ นอกจากจะเป็นมงคลต่อลูกๆแล้ว ยังสามารถนำมาสอนใจเตือนใจตน ให้อยู่ในแนวธรรมะได้อีกด้วย กระผมจึงขอนำมาอ่านให้ได้ฟังกันทั่วไป วันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม 2503 ตอนทานอาหารเย็น กินตามมีบ้านเศรษฐีโบราณ เพราะอิ่มศีลอิ่มทาน จึงจัดว่าการมั่งมี ถ้าอยากจะรวยอย่างฉัน ก็อุตส่าห์ขยันเข้าซี หมั่นภาคหมั่นเพียร หมั่นเรียนตะพึด ความมืดไม่มี มีแต่ความผ่องใสอยู่ที่ใจอารี ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่รักทรัพย์ ก็นับว่าเป็นคนดี อุตส่าห์บริจาคตัณหาราคะ ต้องชนะทุกที ถ้าหมดกิเลสเศษบาป ความหยาบก็ไม่มี ถึงจะมั่งมีสีสุขทุกข์ก็ไม่มี ไม่เชื่อฉันท่านทดลอง ไม่ต้องรอรี ถ้าท่านอยากเป็นคนรวย ช่วยตัวเองท่านก็เก่งเต็มที ถ้าละบุตรละหลานไม่เกี่ยวข้อง ท่านก็ต้องพ้นภัยรี เพราะบุตรหลานว่านเครือ ท่านก็เบื่อเต็มที ทำไมท่านอ้างว่าขว้างงูไม่พ้นคอ ทำไมท่านไม่ขอไปที บอกว่าฉันจะไปพระนิพพาน ฉันจะตัดบ่วงห่วงมารกันเสียที การที่ฉันรอรอรีรี ก็เพราะจะใช้หนี้กรรมเก่า ถ้ารู้เท่าทันเป็นปัจจุบันธรรม มันก็หมดเวรหมดกรรมกันเท่านี้ เมื่อไม่มีเรื่องเครื่องต่อ ท่านไม่ต้องรอ ขอลองดูสักที ถ้าหมดรักหมดชังก็สมหวังเต็มที่ ท่านจะได้เป็นเศรษฐีมหาศาล สุขสำราญเต็มที่ สวัสดีทุกทุกท่าน วันใหม่เอี่ยม บุญเรือน โตงบุญเติม ขอขอบคุณข้อมูลที่มาจากเฟซคุณกรกฎศิริวัฒน์ด้วยครับ